อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องทุ่งนาผีตายาย ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของจังหวัดมุกดาหาร มีเรื่องเล่าขานกันมานานหลายสิบปี เกี่ยวกับทุ่งนาผีตายาย ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืน ไม่ได้จำเป็นจริง ๆ แม้แต่ผู้ที่มีความกล้าหาญที่สุดในหมู่บ้าน เช่น ลุงโยง มัคคนายกวัดป่า ที่เดินทางผ่านมาหลายสิบปี ก็ยังต้องรีบข้ามทุ่งนาให้เร็วที่สุดเมื่อฟ้ามืดลง ทุ่งนานี้เคยเป็นที่ที่ชาวบ้านใช้ทำการเกษตร แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นสถานที่ที่มีเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนร้องไห้โหยหวน ราวกับมีใครบางคนที่ยังค้างคาอยู่ในนั้น เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในคืนหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ตายายคู่สามีภรรยาแก่ชรา ที่อาศัยในกระท่อมไม้เล็กๆ ข้างทุ่งนา พวกเขามีชีวิตเรียบง่าย ดูแลแปลงนาข้าวเพียงเล็กๆ ด้วยมือของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางธรรมชาติ คืนหนึ่งเกิดพายุใหญ่ ฝนตกหนักจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ชาวบ้านต่างพากันหลบอยู่ในบ้านเพราะความกลัวที่จะถูกพายุพัดไป แต่ทว่า พายุครั้งนี้กลับนำพาสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดมา ทุ่งนาและกระท่อมของตายายถูกน้ำป่าพัดพาไปในพริบตา เสียงน้ำที่ไหลเชี่ยวดังมาจากทุกทิศทาง เสียงกระท่อมพังทลายลงในความมืดมิด หลายวันผ่านไป ชาวบ้านช่วยกันค้นหา แต่กลับไม่พบร่องรอยของตายายเลย เหมือนกับว่าพวกเขาหายไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าตายายหายไปไหน บางคนเชื่อว่าพวกเขาอาจจะสูญหายไปพร้อมกับพายุนั้น แต่ก็ไม่มีใครพบศพ หรือแม้แต่เศษซากของกระท่อมที่พังทลาย ทุกอย่างดูเหมือนจะหายไปในอากาศ เวลาผ่านไป ทุ่งนาที่เคยเต็มไปด้วยข้าวกล้าสีเขียวขจี กลับกลายเป็นทุ่งนาที่รกเต็มไปด้วยพงหญ้าทะมึน และมีความมืดครึ้มผิดปกติในตอนกลางคืน ชาวบ้านเริ่มเล่ากันว่าในคืนเดือนมืด เสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนานั้นเหมือนเสียงคนคร่ำครวญ หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้โหยหวน ชาวบ้านที่กล้าเดินผ่านทุ่งนาในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องเรียกช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงที่แหลมและน่าสะพรึงกลัว คืนหนึ่ง ชาวบ้านที่กล้าหาญคนหนึ่ง ตัดสินใจเข้าไปในทุ่งนาเพื่อตามหาต้นตอของเสียงนั้น เขาตามเสียงร้องเรียกจนถึงกลางทุ่งนาที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ เขาพยายามจะเห็นสิ่งใดสักอย่าง แต่ทว่าเขากลับเห็นแค่เงาร่างของผู้ชายผู้หญิงแก่ๆที่เดินไปมาในทุ่งนา ทั้งสองคนเดินช้าๆและสะท้อนเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือจากเขา เมื่อชายคนนั้นเดินเข้าไปใกล้ เขาได้ยินเสียงทั้งสองพูดขึ้นด้วยเสียงเบาๆและสะอื้น เราไปไหนไม่ได้แล้ว ช่วยเราด้วย แล้วทันใดนั้น ร่างของตายายก็หายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับเขาหมดสภาพจากโลกนี้ ชายคนนั้นตกใจจนวิ่งกลับหมู่บ้านด้วยความเร็ว กระทั่งวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเขานอนหมดสติอยู่ข้างทาง ใบหน้าของเขาซีดขาว และตาก็เหลือบมองไปที่ทุ่งนาด้วยความตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขากลายเป็นคนวิกลจริต พูดจาไม่รู้เรื่อง พูดแต่ตายาย ผีหลอก วิ่งวนๆ หลังจากนั้นชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ทุ่งนาผีตายายอีกเลย เรื่องราวเกี่ยวกับตายายที่ทุ่งนาก็เริ่มเล่าลือกันต่อไปเป็นวงกว้างขึ้น แม้แต่คนที่ยังไม่เคยสัมผัสถึงเหตุการณ์ประหลาดนี้ ต่างก็เริ่มกลัวจนไม่กล้าผ่านไปที่นั่นในยามค่ำคืน เรื่องราวการหายไปในทุ่งนาแห่งนั้น กลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมา และเตือนลูกหลานให้ระวังตัว โดยไม่มีใครกล้าพูดถึงหรือเข้าใกล้ทุ่งนานั่นอีกเลย ทุ่งนาผีตายายยังคงเป็นที่รกร้างในเวลาค่ำคืน และเสียงคร่ำครวญที่ไม่มีที่มานั้นยังดังไปทั่วทุ่งนาแห่งนี้ ทุกคนที่ผ่านไปใกล้ๆ จะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะอยู่ที่นั่นแล้ว เพราะเวลาผ่านไปนานแล้ว แต่ก็ยังแอบรู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งที่เฝ้าดูอยู่เสมอ และแว่วเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังแว่วมาจากทุ่งร้างแห่งนั้น บางคืนกลางดึกก็แว่วเสียงร้องไห้ คร่ำครวญจากผู้ไร้ตัวตน